ทางมีอยู่เสมอ ว่า นี่แหละทางฉัน นี่ก็กลัวกลับไปตุยหลังที่บ้านค่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลยที่ป้ามีธุรกิจมันก็ถือว่าเป็นข้อดีป่ะ ไม่ต้องรู้สึกอายว่า เฮ้ย
You don't need to reach the pinnacle to bloom,
สุดท้ายต้อง กลับไปทำธุรกิจที่บ้านไม่เห็นเป็นไรเลย
Hanabi.
มันก็เป็นโชคชะตาเฮ้ยเฮ้ยปาปาปา ขอบคุณที่กดใจด้วยนะ ถ้าอยู่ที่ความพยายามถูกต้องโอเคกลับมาละ มันก็คือสมบัติของเราอ่ะ แต่ว่ามันก็ดีออก ถ้าคนไม่มีก็เหนื่อยหน่อย ดูดิ มา สิ
Higanbana knows what I deserve.
ถ้าถึงสิบแปดจะไปเข้ากองทัพไปรบกับ
Lusting for power
ใจเย็นนะ
makes them weak.
ขอบคุณที่กดใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
Just let go!
มันก็กดดันนะที่บ้านแต่ละคนมีธุรกิจ อืม ไม่สิเราจะไปแข่งกับเขาทำไมล่ะ คือพี่ๆต้องรู้ไว้ว่า เขาคือเขาเราคือเราอ่ะ ความความสุขของคนเราหรือว่าความความสำเร็จของคนเรามันไม่เหมือนกันเว้ยทำไมเราต้องมองว่า เขามีเราต้องมีล่ะ
Patience will bloom into flowers.
ถ้าแบบนั้นอ่ะ มันเหนื่อยเลยเว้ยใช่มันเหนื่อยนะใช้ชีวิต มันจะเหนื่อยมาก เมื่อก่อนนี้ก็เคยน้อยใจเยอะนะว่าแบบเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาเขามีทำไมเราไม่มีโอ้โหบอกเลยว่าใช้ชีวิตแบบนั้นโคตรเหนื่อย สุดท้ายนี้ก็เลยกลับมาบอกคุยกับตัวเองว่าเราจำเป็นเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่จำเป็นก็ มันมันไม่มีก็ไม่เห็นเป็นไรเลยถูกปะ เหมือนกัน เราต้องรู้ว่าตัวเองอยากได้อะไรอ่ะ
The enemy has slain the turtle.
ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามคนอื่น ถ้าเรามีความสุข ตรงนี้ก็พอแล้ว ผมเลิกเองผมไม่คิดมากถ้าเลิกแล้วต้องยอมรับมันถูกถูกต้องค่ะ แต่ว่าเส้นทางมันมีเยอะมันไม่ คือทางอะมันไม่ใช่มีแค่เส้นตรงอย่างเดียวมันมันยังมีเส้นหลายเส้นมาก เราก็ไม่จำเป็นต้อง ต้องเป็นเส้นนั้นเท่านั้นนะ ไม่ต้องไปขีดมากหรอก ทางมีอยู่เสมอ ว่า นี่แหละทางฉันจุดจบของฉันก็คือตุย
I won't get
พ่อแม่คาดหวังแต่ผมทำให้ไม่ได้ ก็เขาคาดหวังก็ให้เขาทำเอง เราคือเรา สุดท้ายพวกเขาไปก่อน เราก็ต้องเป็นคนเดิน เองอยู่ดีถูกปะ
I will not succumb to nightmares.
เขาคาดหวังก็เรื่องของเขาไป อย่าไปสนใจ เราก็มีความสุขของเราไปนี่แหละ
Fear.
ขอบคุณที่กดใจด้วยนะ
Dazzling but dangerous.
ไว้กดผิดโยนอันติไปเฉย
私に加護を。 Just let go!
ขอบคุณที่กดใจรัวๆด้วยนะ ขอบคุณที่กด คุณณัฐวัฒน์สวัสดีค่ะ กับคุณเอ่อ คุณหนึ่ง ใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่านถูกไหมขอบคุณนะที่กดใจให้
Learn and bloom.
ขอบคุณที่กดไลค์ในบ้านแดงด้วยนะ เช่นกัน สวัสดีทุกคนด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sammi World ด้วยนะ
私に加護を。
สามารถปรึกษาปัญหาชีวิตได้ทุกเรื่อง ว้าย ตุยเลย เป็นไงล่ะ <laughs> ตุยเลยค่ะ แรงมาก ผมก็ต้องทำให้ท่านดูว่าแนวผมคือแบบนี้ นั่นแหละ ปัญหา
I will not succumb to nightmares.
ปัญหาบวช บวก อะไรนะ บวกแปด <laughs> อะไรวะ เอาใหม่ เปลี่ยนเพนได้ปะเพนอะไรวะเนี่ย อ๋อ อาร์ตลาร์เออ ฟังไปเหอะถ้างั้น
I always remember my enemies. There is much I've learned from them.
ปวด หัวหรือเปล่า นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
You have been slain.
โอ้โหมันแรงแล้วเว้ย
Won't get
ได้นะ เจอแน่
Your team destroyed
ว้าวโดนหมากินเข้าไปแล้วโดนหมางำล่างระวัง ตี เต่าว่าตีเต่าไหม
I will not succumb to nightmares.
ขอบคุณที่กดใจด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว
ครับ
I always 私に加護を。
สู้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 โอเคได้อยู่ว้ามาแล้วมาแล้ว
Ally has been slain.
เฮ้ยมัน flicker หวี เราลองทำตัวเป็นปัญหาดูปัญหาจะได้เกิดกับคนอื่นใช่ก็ถูก
私に加護を。
ไว้โอ้โห เอ้ยมันมีสายฟ้าตั้งสองคนแน่ สายฟ้าที่เป็นผู้หญิงกับสายฟ้าที่เป็น ผู้ชายโอ้ my god จนช็อต ช็อตไม่หยุด ช็อตตุย น่ากลัวเกิน
今夜は月が綺麗ね。
มาแล้วค่ะ ตีเต่าไหม เต่างอ ย
The moon is my best companion.
ตัดเลือดอยู่เนาะตัดเลือดตัดเลือด
อุ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยจริงๆเมื่อกี้น่าจะแพ้นะ ถ้าเขาอันนั้นอีกนิดนึงฉันน่าจะตุ๊บก่อน
ที่ทานด้วย
ไม่มีปัญหากับใครถ้าเขาไม่ทำอะไรผิดมาก่อน เพราะผมถูกเสมอ น่ากลัวมาก ถูกเสมอก็มา เธอคือใครเอ่ยทำไมเธอถูกเสมอ ไม่ได้ปะ
ไอ้คืน
อุ๊ย อ่า ก็อันติไม่ทันน่ะ
I won't lost.
กดปาเรียไม่ทันด้วยไม่ใช่ฆ่าได้แน่ จะบ้า บวกกับอีแครี่มัมมาข้างบนเนี่ย สู้กันอยู่สองตัว ตีหลอดไหม เดี๋ยวเรามาตีหลอดกันเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ กำลังจะเกิด
Understood. I will not succumb to nightmares.
ขอบคุณที่กดไลค์ด้วยนะกดใจด้วยนะ มาละจ้า มาตีหลอดกัน ไม่งงนะมันก็เหมือนลองเล่นดูมันสนุก มันก็เหมือน อาร์ วี แหละ ใช่ เกมก็ไม่ต้องเกมมันก็ออกของที่บ้าน
เลย ลุก
ไว้
เรียก
私に加護を。
เอา
You don't need to reach the pinnacle to bloom.
ให้อยู่ ตีให้อยู่ตีให้เออเลิศมาก ตีหลอด ไหม
Move on.
ตัวนี้มัน carry ใช่ฉันเล่น
That's all you can do.
carry ส่วนมาก mobile ฉันจะเล่น carry ตัวนี้คือตัวฮานาบิ ซึ่ง skill มันก็จะชินได้ ตัวมันเลิศ
ทำไม่ครับเล่นเลย
ตัวนี้น่าจะแพ้ มี
Down.
เอา
Knows what I deserve.
มาแล้วสวัสดีแชมป์เป็นไงบ้าง
วางระวังแรมสองตัวสองตัว มันด้วย
ไม่เป็นไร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 สบายดี ฉันฉันมี
Withered and broke.
ล้างล้างซีซีอยู่
Team destroyed a turret.
ปกติแชมป์นอนดึกอ๋อแชมป์ ทำไมมันเปิด
Fear. It drowns you in the dark river of your mind.
เปิดกันตายตุยเร็วจังก็ฉันแรงแล้วไงเออแต่ว่าเกมนี้มันตุยเร็วถ้าตัวที่ไม่ใช่แทงอาจจะตุยเร็วมาก แป๊บเดียวก็ตุยละ เป็นเรื่องปกติ
ด้วยนะด้วยว่าง
ไว้ อ่ากดปลาเรียไม่ทันอีกเหรอ
โอ้แรม
<laughs> งอน ขอบคุณที่กดใจด้วยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แซมมี่โวนะ ใครที่โหวตรักนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ จะบ้า เออ จะบ้า แต่เกม นี้แทงนี่โคตรน่ากลัวเลยแบบถึกอะ
I will not succumb to nightmares.
ถึกแล้วก็คือแรงด้วย ลองลองโหลดมาเล่นดูสนุก อันนี้แบบ
ดีจัง
ไว้
Lusting for power makes them weak.
วายู เอาไปไหนแล้ววะ งง เอ้าทำไมอยู่ๆก็รอดเฉยเลย น้ำมันตีหลอดไหมตีหลอดกันเถอะ
ไปนะ
We forge ahead
แป๊บนึงนะ
ไป
together,
ตีหลอดอยู่
นะพวกพี่
like two parallel lines.
นะ
เอ้ยเราดันบนต่อนะ
I always remember my enemies. There's much I've learned from them. In the name of the Scarlet.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลังแซมนะ
ว้าย อีนี่มันหนึ่งหนึ่งฉันสู้มันไม่ได้ว่ามันแรงตลอดเลยอะ
I
ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร อีกเดียวเองเมื่อกี้โดนอะไรก็ไม่รู้โดนตอนไหนก็ไม่รู้ไม่ได้มอง ผมลบไปละโหลดมาสี่โหลดกลับมา โหลดไม่ยาก โหลดกลับมาใหม่
เนี่ย เลย
I will not succumb to nightmares.
เอ้ยหลอดเราตุยไปแล้วเหรอ เออว่ะไม่ได้มองเลย น่าจะ ไปกับหลอด
You don't need to reach the pinnacle to bloom,
แล้วเมื่อกี้ จะลองดู
Hanabi.
มันสนุกลองดู สาวๆในเกมเยอะด้วยนะ แต่ว่าอาจจะเป็นต่างชาติอะไรอย่างนี้ ลองดูลองดู สาวเยอะ เผื่อเธอจะชอบ
Fear. It drowns you in the dark river of your mind.
รีบชนเลยนะพออันตีมันไม่ทัน
โอ้ย รอดอีกละ ว้ายนิดเดียวเองไอ้ปากอู้สวยมากนิดนึง โอ้นิดนึงนึง อันนี้เล่นกับใครบ้างมีช็อกโกแลตแล้วก็มี แล้วก็ไม่รู้ละ ที่เหลือไม่รู้ ที่เหลือไม่รู้เลย สวยมาก โอ้
อันตีมันไม่ทันนะชวนชื่อเกียร์
ว้ายนิดเดียวเอง แม่ก็เออไม่ค่อยรู้ว่า
I will not succumb to nightmares.
มีใครบ้าง รอหลอดมาแล้วกันสู้ยากว่ะ
ชวนไม่ทัน
私に加護を。
เราตีหล อด
We forge ahead together,
ก็แล้วอย่าเพิ่งตุยนะ
like two parallel lines.
แหม ที่ ไป
Face the power. 制圧する。
ว้าย
私に加護を。
อันนี้ก็ถึกจังหวะ ชี เหลือสองตัว โคตรถึกเลยอะ ตอนนี้เอาบีก็เริ่มเบื่อ ว้า แรงมาก
I
ตุยไปเลยน่าจะไปตี หรอก
won't get lost.
ไม่คิดว่าฟิกเกอร์มาอันนี้ตอนนี้เอาอีก็เริ่มเบื่อแล้วแต่ มา จนผมเชียร์น่ะ เม็ด อะไรนะแมทเออแทบจะ auto win คนเดียวก็แบกเพื่อนได้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวให้ออปโปมาแบก ให้หรือเปล่า ขี้โมแน่เลยขี้โม ขี้โมหรือเปล่า
เรื่อง
คนกดใจ ไง
I will not succumb to nightmares.
คนกดใจ ขอบคุณนะคุณแชมป์ คุณแชมป์ปกตินอนกี่โมงอะคุณแชมป์ ก็แลตุยแน่
私に加護を。制圧する。
Higanbana knows what I deserve.
เรียบร้อย มามามา นี่ซื้อ Minecraft ตอนราคาเต็มเสียตายจุง ไม่หรอกมันอยู่ได้ตลอดนะ ไม่เสียดายไม่เสียดาย มันก็เล่นได้ตลอดเลย
The shore is never as far away as it seems.
มันเป็นของเรา ไงแหละ โอเค เย้
Wilting so soon.
ชนะ